ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับผม การฉีดรักษาแผลเป็นนูน แผลคีลอยด์นะครับผม เดือนที่เจ็ด นะครับผม ครั้งที่เจ็ด นะครับ ว่า มันดีขึ้นยังไง หรือว่าแย่ลงยังไงบ้างนะครับผม ก็ติดตามกันได้ครับ ครับผมจะมาอัปเดตนะครับ อัปเดตการฉีดแผลเป็นคีลอยด์นะครับผม รอยแผลนูนนะครับผม เพื่อนๆเห็นก่อนหน้านี้ก็จะมีอีกสองจุดนะครับ ซึ่งซึ่งขนาดเท่ากันกับตัวเนี้ยนะครับ เท่ากันเลยกับตัวนี้ นี่นี่ให้ดูชัดๆ มันจะมันจะมีแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วครับ หายไปแล้ว เรียบเรียบไปกับผิวแล้วครับ เป็นเป็นผิวเรียบเนี่ยเรียบเลยนะครับ เนื้อเดียวกัน นะครับผม ไม่นูนละ ไม่คันละ ซึ่งก่อนหน้านี้คันนะครับ คัน ผมฉีดมาแล้วเจ็ดครั้งนะครับ เปลี่ยนหมอมาแล้วสี่คน หมอคนที่หนึ่งอ่าฉีดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็อีกคนนึง ครั้งที่สามสี่ก็เป็นหมอคนนึง ฉีดครั้งที่ห้าครั้งที่หกก็เป็นหมออีกคนนึง ล่าสุดเนี่ยครับ ครั้งที่เจ็ดก็เป็นหมออีกคนนึงนะครับ ซึ่งหกเดือนที่ผมรักษามาต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะไม่ได้ดีขึ้นเลย คันเหมือนเดิม แผลยังเท่าเดิม นะครับ ไม่ได้ดีขึ้น นะครับ อ่า ก็เลย อ่าแล้วต้องบอกก่อนว่าไปฉีดไปฉีดกับแพทย์ผิวหนังนะครับ แพทย์ผิวหนังโดยตรงนะครับ ในตัวจังหวัดบ้านผมเนี่ยจะอยู่จะอยู่อีกอำเภอหนึ่งห่างจากตัวจังหวัดประมาณสี่สิบโลนะครับ ก็ต้องขับรถเข้าไปนะครับผม ทีนี้ก็เลย สาเหตุที่เปลี่ยนก็ว่าวันนั้นฝนมันตก แล้วก็อยากเกิดเกิดเกิดมันครบกำหนดเวลาที่จะไปฉีดแล้วด้วย สามสิบวันเนี่ยผมจะฉีดครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เลย หาหมอแถวบ้านนะครับ เป็นเป็นเป็นหมอเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่ในหมู่บ้านเนี่ยครับ ที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยนะแต่แต่พี่แกเรียนหมอเนาะ อ่าแกก็เป็นหมอประจำอยู่ที่โรงพยาบาล ในตัวอำเภอผมนี่แหละ ผมก็เลยไปถามแกที่บ้าน บอกว่า อ่าพี่เนี่ยฉีดพี่ฉีดคีลอยด์ได้ไหมผมไปเจอในพันทิปเขาบอกว่าสามารถใช้สิทธิ์บัตรทองได้ อ่าแกก็บอกเออฉีดได้ใช่ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ เออผมก็เลือก แต่ทีเนี้ย เราก็เราจะไปฉีดแล้วแหละแต่ทีเนี้ยเอ้ยในโรงพยาบาลคนมันเยอะนี่หว่ายิ่งช่วงนี้เป็นโควิดด้วยเนาะก็เลยตัดสินใจเออไม่ไปดีกว่า ก็เลยไปหาแกที่คลินิก ไปฉีดแกที่คลินิก อ่าพอไปถึงที่คลินิกก็นัดวันเนาะเพราะจะไปวันเสาร์เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจะฉีดคีลอยด์เนี่ยต้องต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า ไอไอ เราฉีดเนี่ยมันจะแสบ มันจะแสบอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะ ผมผมกะเวลาอยู่ประมาณเนี้ยช่วงแรกครั้งแรกที่ผมไปรักษาเลยเนี่ยที่คลินิกในเมืองเนี่ยผมไปช่วงประมาณห้าโมงเย็นนะแล้วผมนอนประมาณสามทุ่มครึ่ง แล้วมันแสบไงครับมันแสบแล้วผมก็นอนไม่หลับ มันนอนไม่หลับเลยทั้งคืนอย่างเงี้ย เพราะว่าไปฉีดช่วงห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกาอย่างเงี้ย อืม เดี๋ยวนี้ผมรู้แล้วว่ามันจะแสบมันจะแสบนานผมครั้งต่อไปเนี่ยผมก็เลยไปฉีดช่วงประมาณช่วงเที่ยงช่วงเช้าอย่างเงี้ยครับ ฉีดช่วงเที่ยงช่วงเช้าโอเคมันก็แสบ พอถึงประมาณช่วงช่วงเย็นอย่างเงี้ยเอ่อสามทุ่มสองทุ่มเนี้ยมันมันก็ไม่แสบมันถึงเวลาเรานอนโอเคเราก็โอเคแล้วนี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่จะไป รักษาคีลอยด์นะครับผม อย่าไปฉีดใกล้เวลานอนนะครับเพราะมันจะแสบคุณจะนอนไม่หลับนะฮะ แสบมากไหมไม่มากครับไม่มากแต่ก็คือสำหรับผมเนี่ยผมนอนไม่ได้เพราะมันแสบ อ่าโอเค กลับเข้ามาอ่าไปฉีดที่โรงพยาบาลในในตัวอำเภอนะในหมู่บ้านเนี่ย ก็ ก็เลยตัดสินใจไปที่คลินิกแกดีกว่า อ่าเพราะว่าที่โรงพยาบาลมันเป็นโควิดแล้วก็ คนไข้มันเยอะ อย่างเงี้ยครับก็เลยเกรงใจหมอเพราะของเราไปฉีดแค่คีลอยด์อย่างเงี้ยครับผมก็เกรงใจหมอเกรงใจคนไข้พยาบาลคนอื่นด้วยว่างั้น ก็เลยพอไปเปิดเสื้อให้หมอดูอ่าหมอหมอพี่แกก็จับ แกก็จับแกก็กดกดอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อตรงนี้มันแข็งนะตรงนี้มันแข็งเนาะ ต้องใช้ยาเท่านี้ ตรงนี้ขนาดใหญ่กว่าอ่าต้องใช้ยาเท่านี้ อ่าแกก็มาคำนวณนะจดใส่กระดาษอะไรของแกก็ไม่รู้นะแกก็จดของแกไป ต้องใช้ยาเท่านี้แกก็ไปเอายามาขวดหนึ่ง ดึงดึงยาใส่ไซลิง ปึ๊บ โอเค ทีนี้แล้วแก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 ก็กด อันนี้คือแกคำนวณยาแล้วนะคำนวณยาแล้ว แกก็กด กดตรงนี้ให้มันนิ่มนะครับ นิ่ม สังเกตไหมคีลอยด์เวลาเราทับมันแล้วเวลาเราทับมันมันจะนิ่มใช่ไหม มันมันจะนิ่ม อ่ะอันนี้คือผมนอนคว่ำอย่างเงี้ยเวลาผมลุกขึ้นมาอ่ะมันก็นิ่ม ในนี้ก็คือ ผมก็กดมันเอ้ยแกก็กดหมอหมอหมอกดหมอกดแล้วมันก็นิ่มพอมันนิ่มแกก็แกก็อ่าแทงเข้าไปเดินยาเข้าไปพอเดินยาแล้วแกก็กด กดยา เหมือนกดให้มันอะไรนะตัวยามันกระจายเนาะความคิดของผมผมเข้าใจผมนะ อ่า อันนี้อันนี้ก็ฉีดเข้าไปแล้วก็กด กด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  แต่ตัวนี้แกไม่ได้ฉีดตรงนี้แกไม่ได้ฉีดแกลืมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะลืมแหละผมว่าหรืออะไรก็ไม่รู้แต่อันเนี้ยฉีดฉีดแล้วก็กด พอพอกดเข้าไปนะมันจะนิ่มเนาะมันก็ฉีดเข้าไปง่ายแต่แต่ทีเนี้ย ผมก็เลยถามผมก็เลยถามแกนั่นแหละแกก็เลยบอกว่า ยาน่ะถ้าสมมุติใส่น้อยเกินไปมันจะไม่เห็นผล ใส่มากเกินไปมันก็จะมันก็จะบุ๋มอ่ะมันก็จะเป็นผลเสีย มันต้องใส่ยา คำนวณให้พอดีกับ กับแผลคีลอยด์นั้นๆ ขนาดนั้นๆ แข็งเท่านี้นุ่มนุ่มประมาณนี้ต้องต้องยังไงอย่างเงี้ยคือเขาจะมีสูตรคำนวณของเขาแหละ แต่ทีนี้หมออันนี้ผมต้องเปรียบเทียบกับหมอสามท่านก่อนหน้านี้ที่ผมเคยไปฉีดมา ท่านไม่ได้มานั่งคำนวณแบบนี้ให้ผมฟังนะ คือท่านอาจจะเก่งและมีความรู้ใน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 ของท่านอยู่แล้วไง ท่านก็เลยไม่ได้มาคำนวณให้ผมบอกแต่ทีเนี้ยคือ ท่านฉีดอะเวลาหมอสามท่านก่อนหน้าที่ผมไปรักษามาท่านก็ดึงยาใส่เข็มมาแล้วท่านก็ แอลกอฮอล์เช็ดเช็ดเช็ดแล้วก็ฉีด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 แค่นี้แล้วก็เอาผ้าก๊อซปิด นึกภาพออกไหมแล้วก็ก็เสร็จอย่างเงี้ยฮะ เออซึ่งมันต่างจากมันต่างจากเนี่ยครั้งล่าสุดที่ที่ผมมารักษาเนี่ย มันต่างกันเยอะนะครับเพราะว่าอ่าอย่างอย่างอย่างเช่นเนี่ยลักษณะการการกดเนี่ยมันมันมีหมออยู่สองท่านเนาะ ซึ่งบอกว่าคือแผลแผลไอ้คีลอยด์เนี่ยมันแข็ง คีลอยด์มันแข็งแล้วมันก็แทงไม่เข้าพอแทงไม่เข้าแทงเข้าไปปุ๊บเดินยาเข้าไปอย่างเงี้ย น้ำมันไม่เข้าอะครับมันแทงเข้าไปแล้วน้ำน้ำมันไม่เข้า เพราะว่าเนื้อมันแข็งแล้วน้ำมันก็ไหลออกมาไหลออกมาเวลาถอนเข็มออกมาน้ำมันก็ไหลออกมาตามรูอย่างเงี้ยคือ ตัวยามันไม่กระจายอย่างเงี้ยครับ เอออย่างเงี้ยครับมันมันมันก็ไม่ได้ผลใช่ไหมครับแบบนั้นเพราะว่ายามันก็ออกมา เพราะว่ายามันมันไม่ได้เข้าไปในกล้ามเนื้อไม่ได้เข้าไปในไอเนี้ย มัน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 ก็ต่างนะต่างผมว่ามันอยู่ที่เทคนิคของแพทย์แต่ละคนด้วย อืม อันเนี้ยผมก็ happy นะครับ happy ผมรู้สึก happy มาก happy กับหมอแถวบ้าน <laughs> ต้องบอกก่อน ตอนนี้ผลก็ดีขึ้นครับดีขึ้นดีขึ้นมากไหมดีขึ้นมากครับคือตอนนี้ ไม่คันนะครับต้องบอกว่าไม่คันเลย ไม่คัน ตรงนี้ก็คือยุบใช่ไหมฮะเนี่ยคือยุบยุบยุบไปเลย ยุบไปเลยนะครับ ไม่คันแล้วแต่ก่อนเนี่ยตรงนี้คือผมจะเกามากเลย เวลาเปิดแอร์หรืออาบน้ำอุ่นอย่างเงี้ยออกมาอย่างเงี้ยมันแห้งมันจะคัน ผมก็เกาเกาเกาตอนนี้คือ ไม่ไม่คันเลยต้องบอกว่าไม่คันเลย แล้วก็ดีขึ้น นะครับก็พอใจครับพอใจ การจะรักษาแผลเป็นคีลอยด์เนี่ยนะ การรักษาแผลเป็นคีลอยด์เนี่ย มันอยู่ที่อยู่ที่แพทย์ด้วยนะอยู่ที่เทคนิคของแพทย์แต่ละคนเนาะอย่างที่ผมเปลี่ยนหมอมาสี่คนเนี่ย อยู่ที่ปริมาณยาในการใช้ แผลเป็นบางที่มันอ่อนแผลเป็นบางที่มันแข็ง เนี่ยมันต้องใช้ยายังไงซึ่งมันแล้วแต่ความชำนาญของแพทย์เลยซึ่งเราไม่รู้หรอก เราเป็นเราเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยเราไม่ได้เรียนมาเราไม่รู้หรอก นะฮะระยะเวลาด้วยระยะเวลาแต่อันนี้คือผมฉีดมาเนี่ยมันเห็นผลตั้งแต่ตั้งแต่ ครั้งแรกครั้งแรกนี่หมายถึงว่าฉีดเข็มที่เจ็ดนะ ฉีดเข็มที่เจ็ดก็คือหกครั้งเนี่ยคือมันไม่เห็นผลอะไรเลยนึกภาพออกไหมแต่พอมาฉีดเข็มที่เจ็ดปุ๊บ อาทิตย์แรกเอออาทิตย์แรกหลังจากฉีดเข็มที่เจ็ดมาเนี่ยอันนี้มันหายเลยนะครับนี่คือหายไปเลยดีขึ้น ครับผมก็อย่างที่กล่าวนะครับก็คือว่าแผลเป็นคีลอยด์นะครับรักษาได้นะครับรักษาให้หายได้นะครับผม ก็เดี๋ยว จะไปฉีดวันพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาอัพคลิปลงใหม่นะครับผม ก็ สิทธิ์สิทธิ์สิทธิ์บัตรบัตรอะไรนะบัตรทองสามสิบบาทบัตรประกันสุขภาพนะครับสามารถสามารถรักษาได้ใช้สิทธิ์ได้นะครับ ตามโรงพยาบาลของรัฐที่ท่านที่ท่านมีสิทธิ์อยู่นะครับผมเข้าไปปรึกษาคุณหมอนะครับผมมาฉีด ฉีดคีลอยด์นะครับผม แต่ของผมนี่ผมก็ไปฉีดที่คลินิกนะครับผม นะฮะ เพราะว่าก็ไปถามไปถามมาแล้วแหละก็หมอหมอคนนี้แหละก็บอก หมอคนที่ฉีดให้ผมนี่แหละก็ก็เขาก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลก็เป็นคนบอกผมเองอะว่า ไปฉีดที่โรงพยาบาลก็ได้จะไม่ได้ต้องเสียตังค์นะครับผมประหยัดตังค์ไป อ่าแต่ก็อยู่ที่ความสะดวกของเราความสมัครใจของเราครับว่าเราจะสะดวกยังไงนะครับเพราะหมอคนที่ฉีดก็หมอคนเดียวกัน <laughs> จะฉีดโรงพยาบาลหรือจะฉีดคลินิกก็หมอคนเดียวกันนะครับผม ก็เอาให้ให้ให้หมอท่านไป ไปไปดูแลคนป่วยที่อาการหนักที่หนักกว่าเราของเรามันแค่ฉีดคีลอยด์เนาะยิ่งช่วงนี้โควิดด้วยนะ พยาบาลแพทย์เขาก็ทำงานหนักนะครับก็ไม่อยากไป รบกวนเวลาท่านนะครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ
ครับแผลคีลอยด์นะครับแผลคีลอยด์รักษาได้นะครับแผลนูนเนี่ยรักษาได้เดี๋ยวผมจะไปฉีดเข็มที่แปดวันพรุ่งนี้ครับเดือนที่แปดเข็มที่แปดเนี่ยกับหมอคนเดิมนี่แหละ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตมาติดตามผลนะครับแล้วก็มาลงคลิปให้ดูกันนะฮะ ก็โรงพยาบาลรัฐที่ท่านมีสิทธิ์อยู่ใช้สิทธิ์บัตรทองได้นะครับสิทธิ์บัตรทองใช้ได้นะครับผมก็ขอบคุณที่ที่ติดตามคลิปกันนะครับผมเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ